ทุกครั้งที่พี่ตอบตรงคำถามของหนูเอาไปเลยครั้งละร้อย
โอ้ย
ก่อนเริ่มเนี่ยกดติดตามพี่ยัง
กดแล้ว
เฮ้ยกดติดตามจริงด้วยสิ้นปีมีแจกไอโฟนด้วยนะฮะเริ่มครับ
พี่อ้ำวันนี้พี่มาทำอะไร
พี่มา ฮะ
ตอบ
ตรงเลยปะเนี่ย เชียยากนี่ว่ะขอไปเดินดูเสื้อผ้าดีกว่า
เสื้อผ้าอะไรอ่ะ
เอ เอส อ่ะมีสีเขียวลิ้นมีสีแดง
แล้วอะไรมีสีฟ้าบ้างอ่ะ
ไอ้ข้าวแกงอร่อยมากเลย
แกงอะไรอ่ะ
ไอ้เสื้อตัวนี้
เสื้อตัวนี้สวยไหม
สวยไหมจ๊ะไอ้สัส <laughs> น้องไม่ถามตอนกูพูดน้องไม่เก่งว่ะอย่าเห็นมันทำตัวน่ารักและคิดว่าจะออมมือให้นะ
ไม่ได้ทำน่ารักเอง
พี่ช่วยเลือกให้น้องหน่อยได้ไหมครับไม่อยากคุยกับน้องเลยผมแพ้น้อง
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีเขาด้วยสิ
สวัสดีครับ
พูดเพราะเหรอ
อ้าว <laughs> เขาไปเลือกเลยลูก
เฮ้ยให้หนูจริงไหมเนี่ย
ให้เลือกเฉยๆอ้าวไอ้เหี้ย <laughs> น้องมีแฟนหรือยัง
ยังเลย
น้องชอบสเปคแบบไหนครับ
คนที่รวยๆพี่รวยปะ
เสื้อสีดำต้นไม้สีเขียวเอวสีขาวอะไรวะ <laughs> เอวสีขาวเสื้อร้านนี้ดู
ทำไมถึงคิดว่าหนูจะชอบเสื้อร้านนี้
อ่ากะเพราไก่ไข่ดาวมีแววอร่อย
พี่ชอบกินกะเพราไก่ใช่ไหมเนี่ยพูดถึงบ่อย
เดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮักกูโคตรเหนื่อยเลย
ไม่เป็นไรพี่พักก่อน
อ่ะโดน <laughs> ออมมือให้พี่บ้างเหอะพี่เตรียมตังมาพันเดียวเนี่ยจะซื้อเสื้อเฮลโลอร่อยใหม่ต้องลองนะครับนี่
รองั้น ไหนอ่านอันนี้อ่านอันนี้ด้วย
ตุ้มซูชิ ไอสัตว์เอ้ย <laughs> เพื่อทำนะน้องอ่ะเหมือนว่ากูจะทำอะไรเว้ยน้องก็เข้ามาแทรกตรงนั้นเชี่ยทิ้งนิดโคตรดีโคตรได้อ่ะเออเออเออเก่ง
พี่ลองดมผมดูดิ มือมันหอมไม่เท่าเงินหรอก
แล้วแก้มหนูหอมไหมอ่ะ
หอม
<laughs>
แล้วพี่หอมอะไร ได้เลย พี่หอมอะไร
แฟนพี่คนเดียวน้องไอ้เหี้ยไปร้อยเด้อไอ้สายแม่งกูเหนื่อยว่ะกูไม่อยากเล่นแล้วไอ้สายกล้องตามกูไม่ทันละกัน <laughs> ไอ้ท่าเนี้ยคือท่าของอุ๊ยเอาไปอีกร้อยนึงหนูทำใหม่ได้ปะ <laughs> อันนี้คือการจ่ายที่ถูกต้องนะทุกคนจัดจ้าดีจ้า
พี่โอเคไหมคะ
<laughs> โอเคสุดๆไปเลยครับ
ก็ดีแล้วเพราะว่าหนูก็โอเคเหมือนกัน
ไหนๆก็ได้ไปพันหนึ่งแล้วไอ้คางคูใบสักรอบได้ปะเฮ้ย <laughs> ฝากวาร์ปให้หน่อย
T Z N Q A I R I ค่ะ